สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของเย็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอยู่ที่สถานีรถไฟสามเสนนะครับบรรยากาศกำลังดีเลยนะก็มารอถ่ายนะครับขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพซึ่งวันนี้ก็ล่าช้านะซึ่งปกติเนี่ยจะต้องถึงสามเสนประมาณเกือบเกือบบ่ายสองโมงนะตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วก็ โอ้ช้าประมาณสักเท่าไหร่ล่ะสี่ชั่วโมงกว่านะประมาณนั้น แล้วก็สาเหตุจากรถจักรที่ทำขบวนนะครับชำรุดแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นนะก็คือว่ารถจักรดีเซลที่มาช่วยทำขบวนนะครับก็เป็นคุณปู่ซึ่งถือได้ว่าปัจจุบันนะครับก็เป็นภาพที่หายากนะที่เราจะได้เห็นคุณปู่เนี่ยรถจักร GEK ทำขบวนรถโดยสาร ก็เดี๋ยวเรามาชมนะครับรถจะเข้าชานชาลาที่สองสถานีสามเสน ตอนนี้นะครับเครื่องกั้นทางรถไฟถนนเซซิลิซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของสถานีสามเสนนะครับก็เอาไม้กั้นลงแล้ว ขบวน สองศูนย์สอง นะครับผ่าน เครื่องกั้นนะครับถนนเซซิริเข้าสู่สถานีสามเสน คุณปู่ทำขบวนนะเดี๋ยวมาดูหมายเลขกัน หมายเลข สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะ มาพร้อมกับ Alsthom สี่หนึ่งสี่หก ที่ชำรุดมานะ
บริการที่รถไฟฟ้าจะลงที่ขบวนการเดินทางสี่ห้ากิโลจากขบวนรถ รถไฟฟ้าที่ติดทางไม่ชะลอและทาง
แล้วก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นนะในยุคนี้ มาบันทึกเอาไว้นะ นะคุณปู่บอกคุณปู่อาสาเองนะทำขบวนถึงปลายทาง <laughs> นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็หาชมได้ยากนะก็มาบันทึกให้เพื่อนๆได้ชมกัน นานๆจะได้เห็นคุณปู่มาทำรถโดยสาร ขบวน สองศูนย์สอง นะครับพิษณุโลกกรุงเทพที่สถานีสามเสนในยามเย็นนะครับตอนนี้ หกโมงสี่สิบนาทีแล้วก็ น่าจะถึงหัวลำโพงนะครับเกือบเกือบทุ่ม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ